เออ สวัสดีครับ สวัสดีเนาะวันนี้ หนุ่มอุดรได้หนุ่มน้อยคนอุดรกับสิพามาหาของป่ากิน ผมก็เป็นคนที่ มักกินของป่าเนาะ ก็
ไอ้ปลาปลา
โลกสวยก็ขออภัยเนาะมื้อนี้ นี่เฮามากับของแท้มื้อนี้ นี่แหละแจ๋วแนวนี้ ก็คือสิพามา เอาปลาซิวเนาะปลาซิวไปก้อย มื้อนี้ สิประมาณนี้เนาะบรรยากาศมาเอายามแลงเนาะเพราะว่ายามมื้อเช้าปลามันสิเข้าหั่งเข้าไปไข่ของมัน เขาก็สิมา ประมาณนี้ เดี๋ยว เอามาเบิ่งเขาสิได้หลายเนาะบ่มื้อนี้เนาะ อ้าสมแชวเนาะก็สิใส่จักบัวก่อนเนาะ จังปัดกี้หนัง เอ่อเฮาก็สิมา เอาประมาณนี้เนาะมันจะเป็นเอ่อเขาสิเอิ้นหยังล่ะ บ้านเฮาเอิ้นหยังเนอะ คันบ้านผมเอิ้นฝายเนาะ อ่าทางภาคกลางสิเอิ้นจังได
เนี่ย
เขื่อนเนาะเขื่อนน้อยเนาะ
เห็นย่อมย่อม
เอ่อหรือว่าอ่าจังไดล่ะเอิ้นบ่ฮู้ดอก ผมมัน ผมมันลาวเนาะ
ไปปลาปลา
เออสายป่ามึงฮู้จักเด้ อืม สิประมาณนี้ มื้อนี้ก็บ่ค่อยบ่ได้เนาะ มาชมกันเนาะพี่น้อง อู้ คือผมบอกเลย นี่แหละที่เด็ดเนาะวิธีหากินคนอีสานไปใส่กับบ่ตาย เนี่ย จะแซ่บแห้ง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะ เนี่ยอันนี้คือ
ปลาซิวเนาะ
บาทแรกเนาะปลาซิวเกาหลีก็สิประมาณนี้แหละแต่ว่าคว้าก็เป็นตาย้านอยู่ไล่วัน เอ้ยมันเหลี่ยม อันนี้ปลาซิวเบิ่งตัวปลาซิวรถซ้ำนี่แหละถ้าเบิ่งหัวกบสิซ้ำใดเนาะ เนี่ย นี่สิประมาณนี้เนาะวิธีหากินคนอีสานไปไสขมวน วิธีคนบ้านเฮา สิประมาณนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกบาทต่อไปสิได้หลายซ้ำใด นี่โอ้จังสีพอแล้ว นี่เนาะเฮาก็ใส่วิซ่า อ่าขึ้นบ้านวิซ่าสังทอง เรียกปลาเนาะอยู่ซื่อๆมันก็ขึ้นทั้งบกมาให้เนี่ยเฮาก็สิเก็บเอาประมาณนี้แหละ เนี่ย นั่งสวดคาถาปันฤาษีในป่า แต่ว่า ก็คือว่าล่ะเนาะ เฮาก็สิมาจังซี่เนี่ยพุ่นนี่บาทที่สองขนาดบาทที่สองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกน้ำลายแตน บาทเบิ่งบาทเดียว ว่าลงแหมบาทนี่
หนึ่งปลาปลาแล้ว
โอ้ยหลายกว่าตัวอยู่วัด บอกกูรวด จุ่มหมุนปลาก็ปล่อยมันหมุนไปคันมันอยากเป็น
เฮ้ยปลานี้ก็มีนี่ว่ะ
นี่ไปยัง เฮ้ยเฮ้ย
อืม นี่ปลาแซ่บ
บ่
เนื้อนิ่ม
เออนี่เอาไล่ๆหน่อย นี่ก็ประสบการณ์ ในการทำงานเกาหลีเนาะ โอ้ กันสิว่าปลาซิวก็จะกลายเว้าเนาะ
แต่ว่าพูดสิ
เออ ปลาซิวโพด นี่แหละ โคตรพ่อโคตรแม่ปลาซิว วิถีอีสานของเราไปไสกะ
รูปสวยบ่ต้องมาเมืองเด้อ
ได้กินคือเก่า โลกสวยก็ต้องขออภัยแน่เนาะ
พิจารณาให้ดีๆ
คลิปนี้ต้องใส่ วิจารณญาณในการรับชม ก็อยากให้เบิ่งวิถีคนงานอีสานในต่างแดนเนาะ
วิถีวิถี ไปอยู่ไหน
ไปอยู่ไสกับมวลคือเก่า นี่ เอ้ยครับ นี่ บ่อึดอยู่อึดกินบ้านเฮาไปไสก็ได้ สันสิมายอมยอยอมยอก็คือบ่ได้อยู่ได้กินคันสิซื้อก็โอ้ยเสียเงินหลาย เนาะเบิ่งบาทนี่บาทพี่น้องเอ้ยว้าย บาทปลาเลี้ยง
เดี๋ยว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 
บอกโลด
ถ่ายดูจังหวะกัน
สิประมาณนี้ล่ะ
ไม่ให้บอกซ่อนแท่ง
ปาดเลี้ยงไว้มึงโลดน้อยข้าวเผาเนี่ย <laughs> นี่เนาะ
เดี๋ยว
จะว่าบาป
ห้ามรบกวนในระหว่างขับ การขับรถ เอาบ่ได้บ่ได้ว่าขับรถ
โอ้มันมันบ่ได้เกี่ยวกันนี่กับขับรถนี่ เอานี่โอ้ย
อ๋อ
เอาคือแบบ
ตั้งสมองอ่าคือบ่ค่อยเห็น
คัก
เอ้ามันเป็นหยังคืออยู่ไล่ไล่ถึง
มา เอาก็สิมาทำกัน เก็บเข้าถังอย่างเดียว เอาแผนกเก็บเนาะ
ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวเนาะ
ปลาซิวปลาสร้อย
เอ้ยลงเมือง
ตัวเท่า
โอ้ยจะว่านิ้วหนึ่งเถอะนิ้วครึ่ง แหมคัก ว้าเบิ่งโลดบาทวันหันนี่ บาทเดียวรู้เรื่อง บอกโลดเนาะก็สิประมาณนี้โอ้ย กา โอ้
จะยึดกัน
บอกโลด ตอนซ้อนแห้งสี่บาทเอานี่ล่ะ มีบาทที่ห้าบาทแถมแล้วเราก็สิไปทำการ แบบว่าปรุงอาหารเนาะ นี่ ประมาณนี้ เราก็ <coughs> มา นี่ วิถีอีสาน เนี่ย โอ้ยคุณเสียงจวดอีกเลยพี่น้องเอ้ย คัก หาดีๆ อังโตมันก็มุดเนาะ มันกะจังไดล่ะ เจมันมุดก็เสียดายมันเนาะ เนี่ยบ้านเฮาห้วยแล้วปลาขาวพองกัน
เพื่อจะได้กินเนาะ
อือปลาขาวพองก็ยังเอาเนาะหาว่า
เพื่อจะได้แต่ละตัวเนาะ
เออ ก็สิทิ่มไปนี่ก็คือ
ใส่ด่างวันเหมือนเหมือนขึ้นยังบ่ได้อยู่
ว้ายบ่ปานนี้เด้อนี่ว่านแหสี่บาทเดี๋ยวสิถ่ายในถังให้เบิ่งเนาะ
ประเทศเขาเจ้าบ่กินบอกนี่
เออ
เป็นหยังคือหาง่ายสาเหตุ
มันหาง่ายมันบ่คือบ้านเฮาเนาะ
สาเหตุทำไมถึงหาง่าย
อันนี้ก็คือ
ประเทศเขาไม่กินปลา ปลาน้ำปลาคลองไม่กิน กินแต่ปลาพวกทะเล
เอ่อ เอ่อเขาบ่คือบ้านเฮา
เออ
บ้านเฮากินหมดแล้วบ้านเฮา ปลาในเลยแหล้ว
เออ
ดับเบิดแล้วไป คนอีสานไปไส <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกเว้าหยอก นี่
เรียกไว้แพร่พันธุ์อยู่
เนี่ยเฮาก็บ่ได้เอาหมดเนาะเฮาก็เหลือไว้ให้อยู่
อืม
เนี่ย
ปู ปูก็มีบ้านนะที่ในมันแบบ
อืมเบิ่งปูเนาะพี่น้อง เบิ่งปูเกาหลีนี่เป็นไดนั่น
อะไร
เนี่ย
ปูก็มี
เอาบ่พี่
เอาแล้วเนาะ มันปูเกาหลีปูเกาหลี
เอาโลด เนี่ยปูเกาหลีก็สิคือปูบ้านเฮาแต่ว่ามันสิแตกต่างกันแบบนี้
มันคนละสี
อ้าวกล้องคือเบลอดิ
เดี๋ยวฝนตกจังหน่อยครับเก็บปูไต่ปูอีก
อืมเออคนน่ะผู้พาหาสิพาไปไต่ปูบ้านนี่
นายท่าน
อืมบ้านเฮาไต่แต่ป่าดิบ้านนี้มาไต่ปูดิบ้านนี่ถ้าเบิ่งเด้อ
บ่ได้ทันท่านเกาหลีดอกไต่ปู
อืม
เอาเกาหลีกับไทยบ่ โอ้ย
ติดตามตอนต่อไปเนาะเออเดี๋ยว อี พี ต่อไปสิพาไปไต่ปู
ไต่
ไต่ตั๊กแตนกับนี่
นึกว่ามีคนไทยเดียว
คือกันกับบ้านเฮาเนาะ เทศกาลหน้านี่มัน ประมาณนี้ น่าอยู่หาอยู่หากินเนาะเนี่ยเดี๋ยว
ประเทศเจ้าผมอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง
อันนี้เป็นบาทที่ห้าเนาะสิได้หลายทำได้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันถ้าเบิ่งกันในถังเดี๋ยวให้เสร็จก่อนเนาะเอาจังมาเบิ่งกันแล้วเฮาก็สิกลับไปประกอบอาหารเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังสิประมาณนี้ เนาะห้าบาทซ้ำนี่เหลือกินเนาะบ้านเฮา ประมาณนี้เดี๋ยวเฮาไปประกอบอาหารกันไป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  นี่จะเป็น
เขาน้ำเขาเสีย ปลานิ่นปลานิ่น
วิธี
โซดามาแซ่กันได้ได้ลาวอยู่
คั่วเนาะ
ปลานิ่นคือสิคักเนาะ สุดามันเละ
เฮ้ยนี่ก็แซ่บนี่แซ่บก้อยนี่
อืม
ปลานิ่นไอ้ซุ่มกินขี้มันนะขี้เฮ็ดแก้วขี้นะ
อันนี้ไข่
อืม
คือสิคัก
บอบออันกินนี่ละเฮ็ดง่ายๆละเหมือนรุ่นเหมือนรุ่น
การเฮ็ดงาน นี่
กับเขาหลายอย่างบ่ดีดิ บ่ดี
เหมือนรุ่นยังเฮ็ดอันนี้
แต่ว่าไก่กับมีส้มตำกับมีก็ต้องก้อย
ตัวใหญ่เนาะ
บอเว้าถึงเว้าถึง เว้าถึงบางเหมือนเตียนกินกับไอ้เก็บนะแซ่บ
เนี่ยประมาณนี้เลย วิธีการ เจ้าคือหมานไข่แต่ว่า
พี่น้องสิมาบ่เนี่ย
บอนไปทะลุ
มันว่าได้เปิดร้านเปิดนี่สิมันรถเขาผ่านมาแบบพวกกันเขาสวดให้อยู่หันนะ
นี่จะเป็น
ไปช่วยพี่คนอะไรทำอะไร
เมนูแรกเนาะเป็นทอด ปลาซิว ปลาซิวเกาหลี
ได้มันอารมณ์ดีอะ
เบิ่งนิ้วนิ้วกับตัว
จับทหารตอนนี้
ไปจับทหารมาแล้ว
เบิ่งนิ้วกับตัวปลาซิวโลด ประมาณนี้ตัวใหญ่แห้งตาแซ่บ
มาคนเมืองที่เรียน
เออน้ำลายไหลพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
โอ้ยมันจับ
เอาก็เป็น ส้มตำ นี่แหละที่เด็ด เนาะ นี่จะเป็นที่เด็ดของงานเนาะบอมบอม
แอมเอามา
นี่ก็จะเป็น กับเสือของคนอีสานเนาะ
จังหวะขัวเนี่ยจังหวะขัวเนี่ย
ปั๊บ มาแล้วเนาะ อันนี้ บ่แม่นเกณฑ์ทหารดิ นี่คือของหวยเนาะ นี่คือของหวยเนาะครับเนาะ เอาสองตัวพ่ออาจารย์บอมเนาะ มาลองเบิ่งตั้งหกมาอีกแล้ว
แปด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 ลูกแปด
เจ็ด
อืมหกเจ็ดบาทนี่ หกเจ็ดเจ็ดหกใส่
หัวผมเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะกลับเอา หรือว่า หรือว่าสิซื้อขึ้น
ทูป่ะเนี่ย
หรือว่าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะลองเบิ่ง กับอาจารย์บอม นี่แหละ ลองเบิ่งเนี่ยความเชื่อส่วนบุคคล อืม
เจ็ดหกหกเจ็ดเท่ากับหัวผมเด้อ
อืม
เพราะว่าเจอแต่ที่หัวที่แล้วมันเป็น
เก้า
เออ
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ด
เจ็ดหกหกเจ็ด
ซื้อเลยถ้ามีแหละ
หกเก้าตัว
นี่แล้ว สองตัวนี่ละนี่ละแกนๆเนาะ
เสียใจ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาสองตัวกับพ่อนะลูกเนาะ
พอแล้วพอแล้วสองตัวแล้ว
แล้ว นี่เป็น
ไอ้นั่นไปอ้อมอ้อมเออ
เมนู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันถือมันถือเอา
นี่เป็น
ไปยายติ่งตอนนางพี่
เมนูทั้งหมดของวันนี้หลังจาก
ไม่นั่งข้างคนผิด
การที่ไปหาแนวกินมา
เอาเถอะนะเอา
ผัก
พ่อเดี๋ยวเราประกาศ
ชมแชวเลย เขาพร้อมกัน
นั่งรถได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มามาพี่น้อง
เอา
คลิปนี้บ่มีอะไรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้ย กดติดตามด้วยเนาะครับอืม
กดแชร์ตักมาอีกแม่มกปลา
เป็นกำลังใจให้กันนะเนาะกดไลค์กดแชร์กด
พอดี
subscribe เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อืม